สวัสดีครับ นี่มาพ้อกับช่องบ้านๆครับ ผัดปลาไหลครับ ผัดปลาไหล ผัดปลาไหล นี่ครับปลาไหล เนี่ยครับ ปลาไหล สามตัว ต้มกบพร้อมนะครับ ต้มกบ ผัดปลาไหล ผัดปลาไหล นะครับ ใส่พริกแกงลงไปแล้ว คั่วพริกแกงให้มันแตกนะครับ จะใส่ปลาไหล แล้ว เนี่ย เรียบร้อย นั่นก็ใส่ปลาไหลครับ ไหลใส่ลงไป ว้าว นี่แหละ แล้วก็คน คนให้มันสุกครับ มันบ่ อันนี้ขออภัยนะครับ มือใหม่ นะครับ นี่ แนวแก่คาวครับ ใส่ลงไป ก็ คน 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 สับให้มันละเอียด คน คน เข้าไปเลยครับ นี่ นะครับ ใส่บักเขือกระชาย แข้ง ไทยลงไปครับ คน จักหน่อยจั่งเติมน้ำครับ คน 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 ผักเป็นแนวนี้วะ นะครับ แล้วจึงเติมน้ำครับ ก็เลยมาออก สลีสับมันขาดเลย สลีสับมันขาด ติดกัน คน คน นะครับ เนี่ยครับ เรียบร้อย ให้บักเขือมัน สุกจักหน่อยก่อนครับ เรียบร้อยแล้ว อร่อย ชิมก่อน แนวอะไรวะ แซ่บ นะครับ ใส่ลูกโดดลงไปน้ำ โอ้ย ซิมกัน ครับ เดี๋ยว ฝาหม้อปิดไปก่อน มะเขือมันสุกกันครับ ไปต้มกบโอ้โห ต้มกบครับ กบครับโอ้โห สุดยอด ใส่ ใบ ใส่ผักติ๋ว แซ่บๆแล้วผสมครับใส่อีก ใส่ลงไปผักติ๋วเยอะ ใส่มันสุก เนี่ยโอเค เชีย ร้อย เดี๋ยวจะมาซิมครับ มา เรียบร้อยนะครับใส่ใบกะเพราแล้ว อันสุดท้ายแล้ว เป็นอันเสร็จ เรียบร้อย นี่ครับ ปลาไหลปลาไหล พอ ปิดไฟ ปั๊บเรียบร้อย นะครับ ปลาไหล มาต้มกบบานครับ อีกพอละเปื่อยแล้วล่ะคิดว่าน่าจะเปื่อยแล้ว น่าจะเปื่อยแล้วครับ เปื่อยแล้วเราก็ใส่ผัก มับนี่ หอมปี หอมปีกับใบกะเพราครับ ใส่ลงไป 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 ใส่ลงไปเรียบร้อย เสร็จ ต้มกบ ใส่ผักติ้ว ต้มส้มกบใส่ผักติ้วครับ หอม หอมใบกะเพรา ซีมอีกจักหน่อยกัน สุดยอดครับ ถ้าเบิ่งตอนกินครับ